ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยพัทยาและนี่คือร้านติ่มซำนะคะสามสิบบาทไทยสี่นะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปกินดูนะคะ ว่าติ่มซำอ่ะสามสิบบาทที่นี่เป็นยังไงบ้างไปไป เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยค่ะไป
สำหรับร้านไช่สิ่งติ่มซำนะคะ บรรยากาศในร้านก็จะเป็น outdoor แบบนี้เลยค่ะ ไฮไลท์ของเขานะคะก็จะมีในเรื่องของเอ่อติ่มซำนะคะ แช่เย็นนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะไปเลือกแบบใหม่ๆสดๆเนี่ยไปให้เขานะคะ นึ่งร้อนๆแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้เราได้เลยค่ะเนี่ยนะคะ เปิดตู้เย็นเข้าไปเลย แล้วเราก็เลือกนะคะที่เราอยากจะได้โบกี้ก็เลือกมาหลายอันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตีนไก่นะคะ น้ำแดงและนี่ก็เต้าหู้ซอสลาวาไข่เค็มนะคะ น้ำจิ้มเขาเนี่ยจะมีสองแบบนะคะ แบบหวานแล้วก็แบบซีฟู้ด อันนี้เนี่ยนะคะโบกี้สั่งเป็นมักกุเตร้อนๆค่ะ จะบอกว่าอันเนี้ยหอมมากๆนะคะ แล้วก็กระดูกหมูเขาเนี่ยนุ่มมากๆ นอกจากติ่มซำเนี่ยเขาก็จะมีโจ๊กด้วยนะคะ เป็นโจ๊กต่างๆ นี่ค่ะ เขานึ่งร้อนๆนะคะ แล้วก็เอามาเสิร์ฟเราที่โต๊ะแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เห็นคนก็แวะกันเยอะเหมือนกันเลยนะคะสำหรับร้านนี้นี่ค่ะเป็นสามชั้นนะคะนึ่งตุ๋นนะคะเนี่ยเห็นไหมเด้งๆเลยแล้วนี่ก็เป็นนะคะ กุ้งกระเทียม อันนี้นะคะเด็ดมากเพราะว่าจะนุ่มๆนะคะ ในส่วนของเต้าหู้แล้วเราก็ราดซอสหวานๆต่อด้วยฮะเก๋ากุ้งนะคะ จิ้มซอสเปรี้ยวค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ของหวานตบท้ายเป็นปาท่องโก๋ทอดจิ้มนมข้นนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ร้านนี้เนี่ยเขายังเปิดมาไม่นานนะคะ ใครมาเที่ยวแถวพัทยาเนี่ยสามารถที่จะแวะมาที่ไช่สิ่งติ่มซำสามสิบบาทได้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่ๆเลยค่ะ